หน้า 59 บทแผ่เมตตา Handa mayaṃ mettāpharaṇaṃ karoma se. Ahaṃ sukhito homi. ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข Niddukkho homi. จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ Avero homi. จงเป็นผู้ไม่มีเวร Abyāpajjho homi. จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน Anīgho homi. จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sukhī attānaṃ pariharāmi. จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sukhitā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ถึงความสุข Sabbe sattā averā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร Sabbe sattā abyāpajjhā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน หน้า 60 Sabbe sattā anīghā hontu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ Sabbe sattā sukhī attānaṃ pariharantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด Sabbe sattā sabbadukkhā pamuñcantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล Sabbe sattā laddhasampatto mā vigacchantu. ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวง จงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว Sabbe sattā kammassakā kammadāyādā kammayonī kammabandhū kammappaṭisaraṇā. สัตว์ทั้งหลายทั้งปวง มีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย Yaṃ kammaṃ karissanti kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, tassa dāyādā bhavissanti. จักทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จักต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆ สืบไป